เอ้าใครมาปาดบ้าน
โอ้ยเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วพี่เอาอีกแล้วตีเอาอีกแล้วหาแต่ตี
<laughs> เดี๋ยวตั้งแต่มึงเป็นเจ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ใครยิงกูอะ
เปิดประตูบ้านกู
โอ้โหไอ้เหี้ยเวกเตอร์ไม่น็อกได้ไงวะเต็มหัวเลย
ฉันมีกระสุนเขียวอยู่110 นัด อยู่ตรงโอ่งคนหนึ่งบนบ้านคนหนึ่ง
โอ้ย
เออ
พี่ตันเลิกใช้ระเบิดได้แล้วพี่
ไอ้นกไอ้สัส
เอ้าเหี้ยเอ้ย
เอ้าเฮ้ย
สัตว์อย่างทุบเลย
มึงคือใคร
ป่าสุดว่า โอ้โหชั้นสอง
ขวาพี่
น็อกว่ะ
เหลือขวาพี่
อุ้ย
พี่ตันยิงอะไรวะ
ตัวไอโอวิ่งมาแล้ววิ่งมาแล้ว
เลือดไม่มีแล้วเดี๋ยวผมงงระเบิดผมกูปา